สาวจ้อยล้มเอาผู้บ่าวเวียดบ่บาดเนาะ
บ่นะบ่มัก
ยันมาจ้ะ
บ่มักคนเวียด
เอายันมันหาเงินเก่งได้สาวจ้อย
อยากได้ฝรั่ง
อย่างนี้บ่ล่ะ เว้าภาษาบ่เป็นฝรั่ง
โอ้
โอ้ภาษาเวียดคือกันเด้เนาะภาษาเวียดก็เว้าเป็นกันเนาะ
บ่เป็น
อ่าฝรั่งมาบ่ค่อยมาบ้านเฮาบาดนี่ อืม
และมันจังบ่ได้
เนาะของเว้าแนวมันว่าว่ามันเป็นไปบ่ได้เนาะอืมต่างเว้าหยอกกันดอกพี่น้องเอ้ย
เลย
ยันบ่วิดผู้เว้าน้อยคือเก่าแล้วเว้ย เว้าหลาย เพิ่นเติมเงินให้คือเก่าอยู่ติ
เศร้าแล้ว
เช้าเลย
ดาวตู่เวียด
อืม ของชาวโพนเพิ่นยังบ่ได้เบิดเด้เนาะ
ยังยังสิยังสามพัน
อืม เนี่ยตู้ สี่พันเนาะได้ยินน้องสงสัยว่าเนาะ
เห็นแม่เฒ่าอยู่พุ่นเพิ่นมาจมแต่สาวนี่เพิ่นว่า ดาวตู่หันช่องหน่วยหันแปดพัน
อืมอืมอืม
จ่ายเงินแล้วแล้วลูกลูกชายเพิ่นมาทับ
อื
ตู้หมดสองหน่วย
ม หอมไม่ห่วยเนาะแต่แซ่บคักกะลินี่ แซ่บบ่ครับ <laughs> เอาสวัสดีสาวจ้อย
เลยสบายดี
เอ
กินมะกะบกเด้อ
อเนาะเอาเอา หมากกระบกพังไทยเอิ้นหมากหยังสาวจ้อย
บ่ฮู้ คือบ่มี
เนาะชื่อเอิ้นหมากกระบกคือกันบ่
คือบ่มี
เขาเจ้ารับซื้อไปเฮ็ดขนมได้สาวจ้อย
อืม
เอาซื้อไปเขาเจ้าเฮ็ดกรอบๆกับอัน ขนมดำเขาหาดอันใส่ช็อกโกแลตเด้
อืม
เจ้าคิดเห็นอยู่แล้ววะขนมหมากกระบกนะ
เคยกินอยู่
เคยกินอยู่ดิ ยังยังอยู่ว่าเป็นหมากดิบอันนี้ บ่าวเวียดต้องการซื้ออยู่นี่
บ่อันนี้ของอู้ เงินไม่เท่า
อืม
เขาเก็บน้ำเดินแล้วเขาก็เอาไม้ทับทับทับ
อืม คักเลยพี่น้องเนาะ มันมัน แต่ข้าวน้อยขัวกินกับข้าว ดูว่าตับจะกับข้าวเหนียวปังเคยบ่จ๊ะ
บ่ บ่เคย
ตับมันอยู่เหนียว เอ้ยบุญหางออกเมื่อเอ้ยบุญเนาะ
บ่
อืม คืออะไรเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
แล้ว
อ่า คือแล้วคือแล้ว ได้โต๊ะอีกเพิ่มมาอีก นะโต๊ะแรกมาขยายออกเรื่อยๆมื้อนี้ได้ขายถุงแล้วมื้อ
หลายอยู่
หลายอยู่ ขายไปเรื่อยๆยามงานบุญก็ฮุบลงไปขายงานบุญนำยังคัก เอาพี่น้องเนาะจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ พากันขึ้นมาทางนี้ก็แวะหาสาวจอยเนาะ อ่าเพิ่นก็ขายเครื่องเพิ่น พอได้ขายอยู่เพิ่นว่า ส่วนผักหญ้าปลาหุ่นแล้วก็ ใหญ่เด้พี่น้องเนาะ มักถั่วมักแตง แต่ว่าบ่มีอันพุยแทบจักเด้สาวจอย
ใส่แล้ว
อืม
บ่มีฝุ่น
เออเนาะมันเป็นมันมันขาดฝุ่นนี่ก็บ่งามเนาะ อืม
เผาขี้แกบใส่นี่งาม
เผาขี้แกบได้
โดย
ชื่อบ่สิหามาขาย
ซื้อ
ชื่อ
อืม
<laughs> ชื่ออยู่ โอ้ยขี้แกบก็คือเว้าแหละอ่าเขาเจ้าก็ห้วยขายบ่แม่นสอบห้าพันพุ่นบ่ น้ำบ้านมันมีบ่สกกสี
ทางเขา
อืมถ้ามีเฮาไปขอเพิ่นก็ได้ดอก
ยากไปนี่แหละ
ผู้ดีได้อันคนมาลักขนมเนาะสาวจอยเนาะ <laughs> มันนี่จ้ะก้นแล้วมันน่ะ
คนแล้ว
เบิดแล้วจัก
เบิดแล้ว
อืม บ่ทันซ้ำเนาะ
บ่
<laughs> หน่อไม้นี่ได้ขายอยู่บ่หน่อไม้
บ่
น้ำตลาดนัดน่ะมันยังบ่อึด ช่วงหนึงแฮมช่วงเดือนสามเดือนสี่แฮมเด้อ ช่วงนี้ดินดินยังชุ่มอยู่เนาะ
โดย
มันมีน้ำหมอกอยู่
ช่วงขายดีใน เดือนกุมภามีนาขายได้เมษา
เพราะว่า ยามมันแรงๆนะพี่น้องเนาะยามมันแรงๆเลยก็
เดือนสี่เดือนห้า
แม่นกอไม้มันมันกระแด้งเด้ มันบ่มีน้ำหมอกมันบ่ซุ่มบ่หยังเลยโอ้ยหิวแล้วบัด เดี๋ยวนี้
อิหยังก็แซ่บ
แม่นเดี๋ยวนี้ยัง ยังบ่หิวเลยนี่มันยังพอมีน้ำไม้น้ำหมอกอยู่
อืม
มันก็ได้ขายหมักแตงหมักถั่วนำนี่ น่ะคือว่าได้เฮาปลูกธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติแล้วบ่ได้ฉีดหืดฉีดยามันเบิ่งนี่ แบบฉีดยา
นี่มันสิยอลง
อืม
แต่ยาแล้วแต่ได้ทนมันจึงได้กิน
อ่า คือพุยพุยพุยใช่อยู่แต่บ่งามจะบ่มีฝุ่นปกนำเนาะ
ใส่แล้ว
อืม ฝุ่นคอกฝุ่นหยังให้แหละพี่น้องเนาะเอาใส่
งัว ใส่ขี้งัวขี้แกบนี่งาม
แต่ว่าต้องต้องเผาก่อนแม่นบ่
โดย
อืม ทำซ้ำขี้ถ่านขี้หยังนี่ก็บ่อยากปานใดเนาะ มันแข็ง มีขนมอมยิ้มพร้อมเนาะ
โดย
น้องสายฟ้าเพิ่นให้ว่าหาซื้อขนมอมยิ้มในเด้อว่าซั่น
มีอยู่
อืม แต่ข้าวตะกี้นี่ธงซองเลยแต่ข้าวตะกี้จังเดี๋ยวนี้โมเมนต์ธงสี่ธงห้าแล้วบ่
ห้า
อ่า อ่าไข่ไข่ไก่นี่กี้หน่วยละพันวันนี้หน่วยสองสามเลยเนาะ
สอง
อืมขึ้นเบิดอย่างเลย คือว่าว่านุ่มกองซองแหล้ว เดี๋ยวนี้ก็ยัง
ฮะ
อืม บัดนุ่มตัวกองใหญ่นะตะกี้กองสามเนาะ อันนี้กองสิบเบิ่งเลยกัว มาโถ่ โผดโพ ไปเรียนรถอะไรบ้าเนี่ย อืม <laughs> ขาดกันเลย เอาไปโรงเรียนเลยเนาะ
อืม
เรียนแน่
ขี่รถลิ้น
ปีหน้าจักว่าสิได้ไปฝากเฮียนจักเจ้ากะ ไปบ่
ไป
เออ ฝากโรงเรียน อืมเงิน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 นะบ่
ถ้าเบิ่งปีนี้ก่อน
อืม ไงก็นี้หน่อยกันเนาะ
นะ
นี่กันแน่นี่ก็ว่าสิ มินี่เขาของทำโรงเรียนก็ บางที่สิได้ไปหา เหตุงานอยู่ไทยพุ่นหรือจักละ
อืม
อืม
ยัง
อ่า เพิ่นว่า เพิ่นว่ามีเด็กน้อยขายบ่วะ อืม
สี่คันยังว่าทันเขา
อืมอืมสี่สี่คนแล้วบ่เข้ามานี่ อืม
คนนะ
ยอมรับว่าเพิ่นทนเนาะเวียดเนาะ ไปพี่น้องใส่รถถีบลุงตุงตัง
เดี๋ยวนี้ยังว่ารถจักรแต่ก่อนรถถีบ
สม เออ ชมเพิ่นทางเพิ่นมีอีหลีพี่น้องเอ้ย อดเลยนะ ให้จุมเฮาไปหาขายกับเพิ่นนี่ก็
คนลาวมีเกียรติคนเวียดมีเงิน
อืม อืม การ อะไรแม่ อันมีแต่เพิ่นได้เฮ็ดนี่
ก็มีแต่เพิ่นหาน
บ้าน
หานขายคือกัน
แต่ก็เว้าเว้าความใจนี่ก็ใจอีกได้ ใจแล้วให้เฮาติดหนี้ติดหยังเนาะ
ติด
ให้ดาวนั่นดาวนี่พี่น้องเอ้ย
บางคนก็บ่ได้จ่าย
เออ บ่แม่นว่าเว้าบุรีนู่นนี่นั่นดอก คนลาวนี่มีบ่อัน ผู้ให้อันดาวเครื่องหลายๆไปสิเนาะบ่ค่อยอยากมีได้อ่าไปหา เลขผ้าห่มผ้าแพรให้ดาวเสื้อดาวมอนดาว อ่าตู้ดาวหยังคือเพิ่นนี่
บ่มี
อันนี้หลุดจากคนมาแต่สิได้ให้ดาวหาดาวห้ามเลยว่าโอ้ยอมรับว่าใจเลย
เขามีทุนหลายบ่หรือว่าแนวใดนะ
อืม จังว่าน้ำมักจับก็ให้ดาวได้สาวจ้อย <laughs> น้ำมักจับก็ให้ดาวโอ้ยว่าเนาะ บางคนก็ไปไทยไปหยังก็ มาหาน้ำบ่เห็นแล้วก็แล้วเลยนะ
อืม
อืม จังว่าเออเนาะ หรือว่าให้สาวจ้อยล้มเอาผู้บ่าวเวียดบ่บาดเนาะ
บ่นะบ่มัก
ยันว่าจะ
บ่มักคนเวียด
<laughs> เอายันมันหาเงินเก่งได้สาวจ้อย
อยากได้ฝรั่ง
อย่างนี้ฝรั่ง <laughs> เว้าภาษาบ่เป็นฝรั่ง
โอ้
โอ้ภาษาเวียดคือกันเด้เนาะภาษาเวียดก็เว้าเป็นกันเนาะ
บ่เป็น
อ่าฝรั่งมาบ่ค่อยมาบ้านเฮาบาดนี่
<laughs> และมันจังบ่ได้
อืม เนาะของเว้าแนวมันว่าว่ามันเป็นไปบ่ได้เนาะอืมต่างเว้าหยอกกันดอกพี่น้องเอ้ยยันบ่วิดผู้เว้าน้อยคือเก่าแล้วเว้ยเว้าหลายเพิ่นเติมเงินให้คือเก่าอยู่ติ
เลย เศร้าแล้ว
เช้าเลยโยเนาะเราว่าเราว่าผู้สาวเฒ่าอ่าตัวแล้วล่ะ
เศร้าแล้ว
อืมอืม
บ่ค่อยปานใดละเดี๋ยวนี้
อืม อย่าแล้ว ลิ้นหัวไปซั่นละพอ พอบ่เหงา อยู่มลูกมเต้าไปนะชาวจ้อย
เนาะ
ผู้นั้นมาผู้นี้มาเดี๋ยวนี้ก็มีคนแวลายบ่ซั่น
ก็บ่ปานใด
อืม ช่วงหนึ่งน่ะห่วย จนบ่มีเวลาอันหาวนอนด้วยเนาะสาวจ้อยเนาะ <laughs> นี่คือว่าแหละ แต่กระจายกระจายไปมันนะ แต่ คืออันเขา ในตู้เด้สาวเราอยู่อยู่บ่แม่เขาสาวพล
ตัวนี้อยู่อยู่
หืม
อยู่
อืม อืมช่างหาเพิ่นเอาเครื่องมาขายบ่นี่กัน
บ่เอาใส่
หืม
ใส่ในเฮือน
อืมใส่ในเฮือน
เนาะ
อืม เดี๋ยวว่าเวียดนั่งขอพรนะเนาะนั่งเว้าสงกอยู่ อืมเจ้าก็เคยถือเลขถือหยังอยู่บ่ขอนำเพิ่นนี่ก็ได้
บ่
บ่เคยบ่
ข้อยบ่ได้ขอ
ซื้อซื้อพระหยังก็
บ่ฮู้
อืมน้ำบ้านนะพระเสริมพี่น้องเนาะ อยู่หันกับเพิ่นก็ ตั้งขึ้นมาเพื่อให้คนไปกราบไหว้ขอพรแหละน้ำบ้านก็ แต่ว่ามันมันยัง มันยังบ่ครบพี่น้องเนาะ มันยังบ่ครบบ่อนใดหนึ่ง บ่อน
เลย
เพิ่นเอิ้น อย่างไหนเนาะบ่อนวางธูปวางเทียนแน่พี่น้องเนาะแล้วก็
ฮะ
อ่าหลังคุ้มหลังคาแบบ ไว้ นี่นะมันยังมันยังบ่พร้อมสินะ
ใส่มือใส่มือใส่มือ
มันยังบ่ครบมันยังบ่เพียบพร้อมปานใด แล้วก็ ยังเป็นวัดที่ว่า อ่า บ่ดัง
หมดแล้ว
ยังเป็นวัดบ่ดังคนบ่ค่อยรู้จักหลายปานใด อ่าแต่ให้มีผู้ใดผู้หนึ่ง ไปขอแล้วถึกเลข สี่ร้อยล้านอยู่หั่นนี่ปะ ยันทางเข้าบ้านแปลนอยู่เข้าใจเอ้ย
เลย
อืม
ได้ไม่ตกลงมาแล้ว
หึ ว่าไปจังดิ <laughs> มาขามสุกแล้วไปจังเนาะ
มาข้ามต้นนี้บ่
ต้นมันหวานเด้
จักอยู่หน้าบ่ได้ไปเบิ่ง
อืมเจ้าจักอยู่บ่นาแล้ว
จักอยู่แต่กกมะขามนี่บ่ฮู้จักกกใด
พอต้าก็ว่าสิออกไปกับน้องทองใสตอนนั้นก็บ่ได้ออกไปเลยพี่น้องเอ้ย อ่าเห็นแต่ว่าน้องทองใสว่านี่นะไปนี่ใกล้ๆนี่ว่าซั่น
อืมบ่ได้ไกลแล้ว
หืม
ไกลอยู่
ไกลเติบบ่
เลย
เออ
คนลอยคลองจ้ะ
พูดนะเนาะลอยคอนอง กินไปกินมาแหบคอบาดซะจ้อย
โอ้ น้ำก็อยู่พุ่นแหละ
อืมบ่มีอยู่นั่นน่ะ ซื้อมาอยู่ จะกินข้าวได้
กินแล้ว
กี่ไว้ซื้อกล้วยตานีมาสู่เจ้าตำนะบ่มี บัดมื้อนั้นบัดเห็นอยู่ห้อยนำมันตลาดบ้านนานะ นี่บ่มีคืออยากกินตำกล้วยตานีก่อน
อยู่ไส
อยู่ใช่มี อ่ามาตำกินนะ
โอ้บ่คาย
อยู่บ้านนามื้อนั้นเห็นลายอยู่มา ผู้ปลูกตึงก็ตึงได้กล้วยตานีก็
จักข้อยบ่บ่ค่อยได้กิน
อื
กินแล้วจาม
ม แนวมัน มีสูตรอยู่กล้วยตานีเจ้าบ่อยากจาม ก่อนเจ้าหึ เพิ่นให้สิบ่ ก่อนเจ้าสิตำนะเจ้าเอาอันน่ะ ขี้มันน่ะออก บ่อนเหลี่ยมมันน่ะ เหลี่ยมตัวนั้นน่ะมันสิเฮ็ดให้เฮาน่ะจาม แล้วก็สมัคร นี่บ่าวบุญเผยได้เว้า เราว่าปอกขี้มันออก โอ้ยตำบ่มีสมัครบ่มีจามเลยล่ะ
ข้อยบ่ค่อยได้กินส้ม กินส้มกินเมี่ยงบ่ค่อยได้กิน
บ่มักบ่เลยเลย
มันบ่มักแม่
อืม
คันหวานนี่ก็กิน
โอ้เจ้าบ่มักกินส้มเจ๊เจ้าสิเจ้าเจ้าสิขาดวิตามินซี
บ่มักกินหวาน นั่นแหละบางเทื่อก็วินวิน
วินวินบ่
ข้อยบ่ค่อยได้กินปีละเทื่อกินอยู่
อืม คนบ่ค่อยมักส้มบ่ได้เนาะบ่ต้ามันมักอยู่เลย
เฮิงๆกินเทื่อหนึ่งหั่นได้
อืม
ไปแล้วจะหาขุดแล้ว
ไป
สงสัยร้านหน่อยเพิ่นมาลักแล้ว
อืม บ่เวียดเอ้ยไปตู้แล้วไปหาคุดละฮะ ไปจวดแล้วแน่หั่น
แล่นไปโลด
อืม เราบ่ได้เห็นนะจำได้จำนึงนั่นน่ะบ่เอิ้นบ <laughs> อกเรา
เห็นเพิ่นถามอยู่
อืม
สองหนุ่มมันคือบ่เห็นเพิ่นว่า
อืม
ผู้เอาผู้มีเมียหั่นนะเขาก็ว่ามีเมียหมดทุกคนนั่นแหละ
อืม เออยิ้มแล้วโอ้ยเนาะไปจังไดเด้ผู้สาวเอ้ย อืม <laughs>
กระปู
เรื่อง
เรียง
เรียง เรียงเออเรียงนะคือมะขาม
ไปหน้า พาไปเบิ่งมะขาม
เออ
สุกแล้วเพิ่นว่า ขามสุกแล้วเพิ่นว่า
เออ มะขามสุกแล้วบ่ อืม
ว้าวผู้เดียวนั่นแหละเฮาบ่จักน้ำดอก เอาหยัง
บ่กล้าไปเอา
ชุกเลย
ซ้อนกันไปเอารถฮะ
โอเคปะจ้ะ อยู่ไทยนะเจ้าแว่
<laughs>
ไปเลยนี่ขี่รถจักรไปก็ฮอด
บ่ไหน ไปแว่แว่บ่นี่บ่
วันหาดนี่ละ
โอเคเดี๋ยวให้สิไปขึ้น พวกไงนี่บ่
อืม เอาอะไรได้บ่ ว่าจะไปกุดอาเรียงบ่
บ่อยู่นี่ บ่นี่นี่วันนี้นี่
โอ้ยเฮาก็บ่ได้จักโอ้ยเว้าแต่เฮาจัก
ไปนำกันรถ
<laughs>
ไปนำกันรถ
บ่ยันถีบตามลูกสาวจอย
อืม
มาเที่ยว
ตู้ลงขามเนาะ ให้เอา เออ
สุกแล้วท่าน
โอเคโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปปีนแทนเดี๋ยวจะไปพุทธกระปู โดนบ่ เออประมาณจักชั่วโมงหนึ่งเขามา ดีแล้วเป็น
<laughs>
เป็นคนหาได้อยู่ได้กินเนี่ย
ว่าอย่างหนึ่งไปอย่างหนึ่งได้เรากัน เท่าเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยาก ยังอยู่สบายเนี่ยเฮ็ดเรื่องเฮ็ดชา
ทำกบนะอาโจะเนาะกบเนาะแม่นบ่
เลย
อาโจะอาเจาะ
เรียงหน้า
บัดบัดอึ้งนี่จ้ะ
อึ้งอึ้งก็อึ้ง
อึ้งอึ้งนี่อึ้งรถอึ้งนี่
เลย
โอ้ เขียดได้จ้ะ
กวด
กวด กบนี่อาโจะ
เลย
เขียดนี่ขวด บัดอึ้งนี่อึ้งเลยอึ้งนี่
อึ้งอึ้ง
อืม ยันว่าโอดเอดบ่แม่นเนาะ
<laughs>
นั่นมันห้องโอดโอด
อึ้งก็อึ้ง
เงินลูกสาวฝากให้ก็เบิดเลยติ เบิดแหละ
ใจให้เวียด
ใช่เงินเก่งแท้
<laughs>
ดาวตู่เวียด
อืม ของชาวโพนเพิ่นยังบ่ได้เบิดเด้เนาะ
ยังยังสี่ยังสามพัน
อืม
เออ เฒ่าปานนี้เอาตู้เอาหมอลำอยู่
เนี่ยตู้ สี่พันเนาะได้ยินน้องสงสัยว่าเนาะ
เห็นแม่เฒ่าอยู่พุ่นเพิ่นมาจมแต่สาวนี่เพิ่นว่า ดาวตู่หันช่องหน่วยหันแปดพัน
อืมอืมอืม
จ่ายเงินแล้วแล้วลูกลูกชายเพิ่นมาทับ
อ
ตู้หมดสืองหน่วย
ม อืมอืม จ่ายเงินแล้วก็ทับทิพย์โอ้ยเนาะ
ทับที่แงะออก
อืม
เลขก่อนไหม
เพิ่นว่าคันฮู้หันบ่ซื้อซ้ำเพิ่นว่า
อืม เออจำพูดว่า แปดพันนะ
บ่คันฮู้ว่าลูกชายเพิ่นสิทับถิ่ม
โยว่าเนาะช่างว่าเนาะ
คนบ่ลอยแน่
อืม อืม
เป็นไป
เบิ่งได้สาวจอยยานนะก่อน เจ้าเจ้าแฮงบ่มีผู้อยู่นำซัก
บ่ไปใส่บ่ได้แล้วป่วยแล้ว
อืม
เห็นแม่เพิ่นว่าสมน้ำหน้าแน่ป่วยแล้วติ
อืม
ทับตู้สองหน่วยแล้วตู้ พอดีป่วยเลย
แม่นเว้าดอกพี่น้องเนาะ อ่า บัดยามมันห่วยข้างมานี่โย บ่ได้สนเนาะสาวจอยเนาะ ไผใช่สาวจอย หืม
ในบ้าน
อืม มาเด้อมาเด้อรถโคมได้
มาเด้อมาเด้อ
<laughs> เมื่อวานนี่ ลงมาแต่หาน้องบุญทวี เจออ่า รถตำกันสาวจอยอยู่ดงเห็นนะ
ไปเข้าไป
โอ้จากเราเป็นจังใดเดี๋ยวนี้น้องพ่อจักพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่าตาสิเอาคลิป ขึ้นให้เบิ่งพี่น้องเนาะ อ่า ถ้าว่า ถ้าว่าเจออ่ารถ อ่าเข้าไปตีนนะโอ้ยมุนเลยปุ้ย
อืม
อืม สุกแล้วบ่ล่ะบ่
ทุบแล้ว
อืมเนาะเอาสบายดีเด้อเนาะ
ไปดี
เลย
เฮ้ยกินยังกินเดียวกินชมกินแชวได้กินมาโป๊กนี่
หัวบก
กินมกบกนี่แหละว่ามา
โอ้ตายดอกอันนี้
ยาดีไอ
ชมได้
เนาะ
นาวสิมกมกายที่ชม
กินมากระบอกจ้ำเกลือ
เลย
ยาดีไอ น่ากินได้พวมฮ้อนเนี่ยมันเย็นแล้วก็เป็นไข้ได้ได้ยินมาเผยว่า
เออ เออแม่นความเพิ่นเว้านะกินความห่อนพ่อนความเมาแต่บ่เมาแล้วย่อมือก็คิดอยากอาย แม่นบ่สาวจ้อย
แล้วบ่เคยพอด
บ่เคยพอด
แม่นบ่มื้อนั้นเห็น ลิงพิงลิงพิงอยู่
ชักกระดองชักกระดองอยู่เนาะมื้อเนาะ
ใช่
อืม บ่แม่นบ่
บ่นะ
<laughs>
แม่บ่เคยสับ
อืม อันยังง่าติโอ้ย ไปสิเว้าน้ำเป็นเนาะเฮ้ย
เรียงเรื่อง เรื่องน่ะไผเนาะ
ไอ้เจ๊ก้อย ฮะ
เรื่องน่ะไผบ่
อุ้ยเดี๋ยว
เอออุ้ยเนาะไผเนาะ <laughs> มีหอมคางบ่ได้บ่เวียดเด้ยน่ะ
ฮะ
หนมคาง
ไหน
โอ้ฟัง
อืมขนมคาง อ่าเถอะเนาะ
ไข่หน่อย
อืมๆ
ไก่อะ
เอาพี่น้องเอ้ยบัดสิเมื่อก่อนสิอุดหนุนเพิ่นอยู่เนาะจักเล็กจักน้อย
ไข่หน่อย
อืม อุ่นแล้ววุ่นหนุนบ่ต้องมากก็ได้
อ่า เดี๋ยวสิซื้ออันมักปิ้นแหละเมื่อตอนลูกข่อย
เจอเจอข่อยคันได้ว่าจะครับแล้วว่าเบิดแหละ
ห่วยเมื่อให้น้องมินนี่ลิ้น วันนี้ก็บ่ได้ลักลิ้นของแม่บ่เฮ้ย หืม
บ่เหลือ
บ่เหลือ
ลิงของมัน
มันยังเฮ็ดเฮ็ดยังไง
เมื่อลิ้นน่ะนะเนาะ
มันใส่กินขนมหมดแล้วมันกิน
เออเออก็มีสีสันอีกแบบอยู่คักอยู่ อ่าเดี๋ยวสิเบิ่งสิไปหาเลาะเบิ่งมันเบิ่งหยังเพิ่นก่อนพอได้มกเนาะอืม
บ่มีเสียม
เออเอาได้มื้อนี้มาข่อยต้องหาก้นได้มื้อนี้
บ่มีเสียม
เบิ่งก่อน ไปส่องมันก่อนบ่มีข่อยก็สิปล้นเนาะ
อุ้ยเสียม นี่เสียมในตู้นี่
อืมอืมอืม
เอารถ
เบิ่ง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 จ้ะ
พอแล้วมันสิใหญ่เยอะอยู่บ่
เอาเอาสบายดีสาวๆจ้อยเบิ่งเนาะ
เลย
ย่างไปส่องมันก่อนข่อย
ทำแหละ
อืม
ทำไร
อืมผักหอมเพิ่นกันเนาะ งามเลยพี่น้องเอ้ย
อ่ะเอา โดนแล้วพี่น้องเลยบ่ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นก็เลยเนาะ
อืม นี่คุมเผาถ่านเพิ่นเด้อ มาแต่งจริงแล้วก็ใส่ดอกเลยพี่น้องเนาะ ดอกเรืองสลืออยู่ ฮะจ้ะโอเคพี่น้องเอ้ย จังใดก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปก่อนบาดนี้เนาะ หากว่าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ย อ่าว่าหยอกสาวจอยเราเนาะจังใดบ่ผู้เบาน้อยยาแล้วเราว่าเนาะ อ่าบ่ได้คอยเติมให้เราบัดนี้เราว่า อ่าว่าหยอกว่าหัวกันดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโอเคพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย